เล่น Roblox ไม่เคยตึงขนาดเนี้ยปกติยัง อ้าว เออเออ
ยิงต้องทำให้ได้นะกู
ถ้าตายโคตรหล่อเลย
เอาเลย จัด
ถ้าตายเราโคตรหล่ออะ
โอ้รอด ตายแล้ว
บอกเลยนะถ้าถึงจุดเนี้ยอย่ากดหมุนกดยิงอย่างเดียว
เฮ้ยดูดาบเราดิ
มาวัดดวงกัน จะยิงอย่างเดียว นี่คือโหมดที่ตึงที่สุดของ Roblox นะตอนนี้นะเนี่ย
ตึงตึงมากเลยตึงมากเลยตอน
ตึงตึง
ปังปังเอ้ย
เอ้ย
ยังยังไม่ปัง
เออ
ดูที่ใครมันจะตายก่อน
เร็ว ให้มัน
ปังเอ้ย
ขอร้อง
เฮ้ยแคร็กอะแคร็กแคร็ก โอ้ยตึงตึงตึงฮะยิงเอ้ย
จัดมาสิ ขอร้อง จัดมาสิ
เฮ้ยเอาแล้วฮะเขาหยิบปืนขึ้นมาเขาเล็งไปแล้วฮะเขากดยิงไม่ออกนะฮะไม่มีลูก
มาเลย เนี่ยแหละ ตายแน่ๆตายแน่ๆ อ่า
แต่คนหนึ่งอะ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร